อ่ะสวัสดีครับ เรามาเริ่มกัน 15 นาทีนะครับ วันนี้เป็น EP 3 นะครับ เป็นเรื่องของรูปแบบการแสดงผลบนข้อมูลนะครับ indicator ที่อยู่บนชาร์ตราคาเป็นลำดับแรกนะครับ ข้อมูลเบื้องต้น ข้อมูลดิบเรารู้แล้ว แท่งเทียนมายังไงเรารู้แล้วนะครับ line chart มาจากการที่พลอตมาจากราคาปิดของ time period นะครับ อาจจะเทียบกับแท่งเทียนก็ได้นะครับ เมื่อวานทำให้ดูแล้ว เพราะฉะนั้นแท่งเทียนแล้ว line chart แล้ววันนี้มาต่อตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือ bar chart ทีนี้ bar chart นะครับ ลักษณะหน้าตามันนะครับ ก็คือใน MT4 MT5 เนี่ยเราสามารถกดขึ้นไปดูข้างบนได้นะครับ ก็จะมีตัวนี้ หน้าตาเป็นประมาณนี้ สามารถทำให้เป็นสีเดียวกันก็ได้ หรือสามารถทำให้มันมีสีที่แตกต่างจากเดิมก็ได้นะครับ อยู่ที่เรา setting นะ ในกรณีถ้าเป็น bull bear นะครับ ก็คือราคาเปิดกับราคาปิดที่มันมีการต่ำสูงกว่ากันนะครับแล้วให้แสดงผลมาเป็นสี ในกรณีถ้าเกิดสมมุติว่าเราดูแท่งเทียนแล้วเราดูไม่ออก เราสามารถใช้ bar chart ได้ bar chart จะแสดงความเรียกว่าสื่อความหมายได้ดีขึ้นนะครับ bar chart นะครับ หลักๆของมันก็คือ มันจะแสดงราคา สมมุติในกรณีเราแบ่งสีเนาะ มันจะมีฝั่งซ้าย มันก็จะมีฝั่งขวาก่อน ซ้ายเนี่ยคือราคาเปิดครับ Open ขวาเนี่ยคือราคาปิด Close ติ่งล่างราคา Low นะครับ แล้วก็ติ่งบนราคา High เพราะฉะนั้นหลักๆของการแสดงผลข้อมูลนะครับ indicator ตัวแรกในชาร์ตราคาก็คือ 3 รูปแบบนี้เอง ไม่ว่าจะเป็นแท่งเทียน line chart bar chart เพราะฉะนั้นถ้าเราเทียบเคียงกับแท่งเทียน ถ้ามันเป็นสีน้ำเงินเหมือนในภาพนี้นะครับ มันก็จะตรงกันกับรูปนี้ ราคาเปิดอยู่ตรงนี้ก็เป็น Open นะครับ นี้ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายตัวนี้ก็จะเป็น Open ราคาปิดของแท่งเทียนเป็นราคา Close นะครับ ก็คือติ่งนี้ก็จะเป็นราคา Close นั่นเอง แล้วก็ราคาเคยไปสูงสุดตรงนี้นะครับ ก็คือ High เพราะฉะนั้นในรูปนี้ bar chart ก็คือ High ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ติ่งล่างเป็น low นะครับ ก็คือล่างนี้ของแท่งเทียนก็จะเป็น low นั่นเอง เพราะฉะนั้น bar chart นะครับ bar chart กับ candlestick หรือแท่งเทียน มีรูปแบบที่เหมือนกันนะครับ มีรูปแบบที่เหมือนกัน มีความชัดเจน มีการใช้งานที่คล้ายคลึงกัน ความยากง่ายในการดูนะครับ แล้วแต่ชอบ บางท่านอาจจะถนัดกับการดูแท่งเทียน บางท่านอาจจะถนัดกับการดู line chart บางท่านไม่ได้สนใจเรื่องของกระจุกกระจิงเล็กๆน้อยๆ ก็จะสนใจ line chart มากกว่า แต่นั้นลักษณะนะครับ ทั้ง 3 รูปแบบนี้เป็นการนำข้อมูลดิบที่มาจาก Tick Data แล้วก็ออกมาแบ่งเป็น time period นะครับ แบ่งมาเป็นคาบเวลา คาบเวลาเริ่มต้นที่ 1 นาที จัดรูปแบบเริ่มต้นที่ 1 นาทีเสร็จเมื่อไหร่ ก็จะถูกเอาข้อมูลของ 1 นาทีไปทำต่อเป็น 5 นาที เป็น 15 นาที เป็น M 30นะครับ เป็น 30 นาที เป็น 1 ชั่วโมง เป็น 4 ชั่วโมง หรือเป็นอะไร เรื่องของตัวคาบเวลาเราสามารถ custom ได้นะครับ ก็จะมี plugin นู่นนี่นั่นในการ custom แต่จริงๆแล้ว เวลาที่เขาให้มาก็ถือว่าเพียงพอแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น M1 M5 M15 M30 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง day week month มันเพียงพอกับการเทรดแล้วครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีรูปแบบในการมองที่ยากนิดนึง ใครที่ใช้ Trading View ก็จะมีโอกาสได้เปรียบกว่านิดหน่อยตรงที่ไม่ต้องใส่ plugin อะไร สามารถเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน time frame เพื่อดูได้เลย คราวนี้วันนี้เรามาโฟกัสกันเรื่องของตัว Bar Chart กันก่อน Bar Chart ให้ข้อมูลอะไรกับเราได้บ้างนะครับ Bar Chart กับแท่งเทียนจะเหมือนกันเนาะในลักษณะที่ดูนะครับ ดูในเรื่องของเทรนกับโซนได้ค่อนข้างดี จะต่างกันกับ line chart line chart จะเด่นเรื่องของการเป็นเทรนซะมากกว่านะครับ หรือว่าการที่โมเมนตัมนี่มันจะไปต่อไปไหมหรืออะไรเงี้ย ก็จะเป็นประมาณนั้น แต่จริงๆแล้วทั้ง 3 รูปแบบก็ให้ข้อมูลได้เหมือนกัน เพราะว่ามันก็มาจากข้อมูลเริ่มต้นตัวเดียวกัน ดังนั้นไม่ว่าใครจะถนัดในตัวไหนก็ตาม เราก็สามารถใช้งานกับการเทรดได้ทั้งหมด ขอให้เรารู้ว่าเอ้ยพื้นฐานมาอย่างนี้นะครับอ่ะไอเดียเริ่มต้นของการใช้ตัวลักษณะที่เป็น bar chart นะครับ ถ้าลักษณะของการเป็นเทรนนะครับ เราก็จะพบว่ามันสามารถดูจุดเริ่มต้นนะครับ ดูจุดเริ่มต้น อย่างเช่น ในกรณีถ้าเราใช้ trend line เราก็จะตีลักษณะแบบนี้ลงไปนะครับ trend line ก็จะเชื่อมจุดที่เป็น lower high ในเทรนขาลง แล้วก็ higher low ในเทรนขาขึ้น แล้วก็ไว้สังเกตว่าราคามีลักษณะของการเบรกออกมาจาก trend line อย่างไร นั่นแปลว่ามีการกลับตัวนั่นเอง แล้วก็หลังจากการกลับตัวแล้วนะครับ หลังจากการกลับตัวแล้ว ราคามีการไปต่อหรือเปล่า นั่นก็คือสิ่งที่เราจะสามารถดึงเอาข้อมูลที่เกิดขึ้นมาใช้งานได้ อันนี้เป็นแนวเฉียง ในกรณีเป็นแนวนอนนะครับ อย่างเช่นบางคนที่ชอบเทรด QM หรืออะไรก็ตามแต่ เราจะสามารถหาประเภท Key Level ได้จาก Bar Chart ได้อย่างง่ายเลยนะครับ สามารถหาได้ว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะกลับมาแล้วใช้งานได้นะ หรือนะครับ หรือในกรณีเช่นมีการเบรกโซน อย่างเช่นท่อนนี้มีการเบรก เราเห็นการเบรกที่ชัดเจน มีการเบรกแล้วมีการ retest แล้ว เพราะฉะนั้นการใช้ trend line กับ bar chart จะเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นนะครับ เรื่องของ bar chart เนี่ยจะมี ความยากง่ายในการใช้งานที่แตกต่างจากแท่งเทียน ตรงที่ถ้าเรียงกันมาทั้ง 3 แบบ bar chart เป็นอะไรที่ใช้งานง่ายสุด bar chart ได้รับความนิยมสูงมาก เมื่อก่อนนะครับ สมัยสัก 10 ปีที่แล้ว แต่จริงๆอ่ะในยุคปัจจุบันอ่ะ คนที่ยังเป็นสไตล์ bar chart เนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ถูกเอามาพูดเยอะเหมือนกับตัวแท่งเทียนนั่นเอง แท่งเทียนมันอาจจะมีstory ที่มากกว่า มีเป็นรูปแบบ candlestick มาจากชาวญี่ปุ่นนู่นนี่นั่น การค้าข้าวอะไรก็ว่าไป มันมีstory ครับ มันก็ดูโอเค แต่ถ้าเป็น bar chart เนี่ยมันดูแบบ ไม่ค่อยมีstory เท่าไหร่ มันก็เลยไม่ค่อยมีอะไรที่แบบเป็นจุดขายของมันนะครับ ประมาณนี้ โอเค bar chart นะครับ หลักๆก็จะเป็นอย่างนี้ ให้เรารู้ไว้ว่าราคาของ bar chart มีราคาเปิดฝั่งซ้าย ราคาปิดฝั่งขวาบนสุดคือราคา high แล้วก็ต่ำสุดคือราคา low ถ้าเราเทียบกับแท่งเทียน มันจะเหมือนกันทุกประการ แค่ว่าแสดงผลออกมาเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนกันเฉยๆ ถ้าเป็นตัว ลักษณะของตัวแท่งเทียนเนี่ยเราจะเห็นว่าเนื้อเทียนมันมีความสูงความต่ำใช่ไหมครับ ซึ่งตัว bar chart ก็คือระยะห่างของราคาเปิดกับราคาปิดนั่นเองเหมือนกัน เนื้อเทียนดูจากระยะห่างของราคาเปิดปิดนะครับ ไอตัวที่เป็นจุดพวก key level หรืออะไรพวกนี้ครับ จะเอาไว้ดูแบบนี้ การเชื่อมกันในแนวนอนเนี่ย สมัยก่อนเราจะเรียกว่าสะพาน เราจะเลือก key level หรือเราจะเลือกสะพานที่มีการใช้งานเยอะๆ แล้วก็เราก็จะเห็นว่าไอ้ key level ตัวนั้นอ่ะมันมีโอกาส นะครับ ซึ่งตรง key level คือจุดที่มี high liquidity สูง แปลว่าตลาดให้ความสนใจตรงนั้น มันก็เลยมี การคาดเดาว่าเฮ้ยตรงนั้นน่าจะเป็น key level ที่ดี แล้วเราก็เอามาประกอบกับระบบเทรดของเราต่างๆนานาก็ว่ากันไปนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ โอเค วันนี้สั้นๆครับ เพราะว่า bar chart น่าจะ ไม่มีอะไรเยอะแล้ว เราพูดถึง candlestick เยอะแล้ว line chart เยอะแล้ว อันนี้เป็น bar chart นะครับ แล้ววันถัดๆไปเดี๋ยวลองคิดดูก่อนว่าจะพูดเรื่องอะไรดีนะครับ หรือว่าถ้ายังไงอยากได้เรื่องอะไร ที่มันควรจะต่อเนื่องจากเรื่องของพื้นฐาน 3 ตัวนี้ ลองคอมเมนต์มาบอกกันแล้วกันครับ เช้านี้มีเท่านี้ครับมาฝาก ขอบคุณครับ สวัสดีครับ